วิตอเรีย กิมาไรส์พบกับ สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับอ่าหนึ่งสกอร์เสียหายต้องไปสองสกอร์ด้วยกันวิตอเรีย กิมาไรส์นะครับผลงานช่วงนี้ค่อนข้างใช้ได้ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นก็คือเกมฟุตบอลถ้วยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เพิ่งจะมาสะดุดแต่ในเกมลีกนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะลีโออาฟได้หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยที่วิตอเรีย กิมาไรส์อยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนตอนนี้มียี่สิบเอ็ดคะแนนด้วยกันนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่าง สปอร์ติ้ง ลิสบอน ห้าเกมหลังสุดทุกรายการผลงานช่วงนี้ก็ยังคงค่อนข้างใช้ได้เช่นเดียวกันชนะสามเสมอหนึ่งแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเกมบอลถ้วยล่าสุดก็เพิ่งจะชนะคู่แข่งมานะครับแล้วก็เกมลีกก็ชนะเช่นเดียวกันโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดนั้นก็เพิ่งจะถล่มทาง เอฟ เอฟ เอส ไปนะครับหกประตูต่อศูนย์ก็ต้องบอกว่าผลงานภาพรวมของ สปอร์ติ้ง ลิสบอนก็ยังอยู่ในระดับมาตรฐานของตัวเองครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้จะเป็น สปอร์ติ้ง ลิสบอน ที่ดีกว่านะครับชนะสี่ชนะสามจากห้านัดที่เจอกันโดยที่วิตอเรีย กิมาไรส์นั้นเอาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่ตอนนี้เรื่องของตารางคะแนน สปอร์ติ้ง ลิสบอน ก็เป็นรองจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับมีสามสิบห้าคะแนนตามหลัง เอฟ ซี ปอร์โตนะครับอยู่ถึงแปดคะแนนด้วยกันซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับวิตอเรีย กิมาไรส์แม้ว่าผลงานช่วงนี้อาจจะดูดีก็ตามแต่นะครับแต่เวลาเจอกันกับทาง สปอร์ติ้ง ลิสบอน ก็มักจะเก็บผลการแข่งขันไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ดู ทางฝั่งของ สปอร์ติ้ง ลิสบอน ก็ดูจะเหนือกว่าด้วยอีกต่างหากดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ สปอร์ติ้ง ลิสบอน ครับคิดว่าสองสกอร์มียิงถึงและคู่นี้มีโอกาสจะมองบนอีกมุมนะครับแนวทางสุดเจ๋งมองไปที่ สปอร์ติ้ง ลิสบอน และก็มองบนเข้าไว้ในสำหรับคู่นี้นะครับ